ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็อยู่กันในรายการของเพื่อนทีวีนะครับ นี่เราก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด EP 3 นะครับ อาจจะเดี๋ยว ทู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  skin อ้ว skin ตูลู ใครตั้งชื่อนี้วะ โอเค เดี๋ยวนะ ปรับอะไรแป๊บหนึ่ง นี่ว่าแล้วทำไมมืดมืด อ๋อ คือทำใหม่หมดเลยนะครับ อ๋อ โอเค เข้าใจ โอเค อ้าว What the fuck เฮ้ย เซฟมันหายไปไหนวะ ชิบหาย โอ้โห นี่คือ ต้องสร้างใหม่เหรอวะเนี่ย ไม่ โอเคนะครับผม สีนี้ครับ จัดไป สีหมู่บ้าน ไป ทางนี้เราซุ่มแล้วครับ ไอ้ขี้โกง คนแม่ง มันเป็นไปได้ยังไง เริ่มมาปล้นเข้า เราคนดี เฮ้ย เอ็มบีซียามาโด มีของตลู เก็บก่อนนะครับทางที่ดี ชิปเป่ง มันหายไปได้ไงวะ แม่ จำได้นะครับ หมู่บ้านนี้ครับ มันจะมีของอยู่ ของดี ของดี ดอกกุหลาบมาทำไมวะ ปลูกคืน ไม่เสียงเกมมันเบาแท้ ก็เปิดสุดแล้วนะ นี่เหล็ก อ่าน ปน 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 ปนให้หมด เสื้อใส่เลยแล้วกัน มันต้องมีบ้านที่มีโต๊ะคราฟ โต๊ะคราฟ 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 ไม่มีเลย กระโปรงของลา หมู่บ้านนี้จะมี2หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านใหญ่ครับ แต่มันแค่แยกทางกันอยู่ นั่นไงเจอแล้ว แหลกมากเลย มีของให้ปล้นเปล่าวะ รู้สึกมันจะไม่มีนะ มีแต่ข้าวเนี่ย แล้วก็ปล้นข้าวมันเลยแล้วกัน แต่เต็ม เต็มเต็ม หมู่บ้านนี้มัน เฮ้ยเจอบ้านที่มีโต๊ะคราฟแล้ว ไม่ต้องคราฟเองนะครับ ดี อะอะไรวะเนี่ย ลุมดักควาย ใครตกก็จะเป็นควายนะครับ แล้วประตูบ้านเข้าทำไหน เอ้าเราจะอ้อมหา ทำเพื่ออะไรวะ ทางที่ดีครับ คนครับ ที่ตัดขนแกะอันนึง หนังสือใช่ไหม โด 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 มันทุบช้าแท้ หนักกว่าเดิมอีก เร็วเร็วเร็วทุบทุบ อ้าว What the fuck เราไปอยู่หมู่บ้านนู้นกันดีกว่านะครับ <laughs> กระจกบ้านก็บางแล้ว ใครทำวะเนี่ย คนไม่มีไม้เลยนะ ลืมตัด ใครมันทำวะ นิสัยไม่ดีเลย นี่ปูคืนให้ ต้นไม้เนี่ยต้องตัด นี่ใช้ทองทุบเลย แม่งอืดมากเลย นี่ เอาอะไรก่อนดีวะ นี่เลยครับขวานเลย ใช้เป็นประโยชน์ เนี่ยมาไงเริ่มมาก็มีดาบแล้ว นี่ครับดาบ ได้ทุกอย่างครับ บ้านนี้กูไม่อยู่ ไม่อยู่เว้ย ไม่อยู่ก็ต้องโดนปล้น นี่นะครับอยู่กับหมู่บ้าน MC มันดีแบบนี้นี่เอง เราทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำนะครับ นี่แหละเหลือไว้แค่นี้ เออเห็นไหมคนดีเหลือไว้ คนดีมากๆเลยนะครับ ไปตัดไม้ก่อนดีกว่า เริ่มมาเห็นไหมมีขวานเหล็กใช้กันแล้ว เดี๋ยวต้องหาแกะก่อน เหมือนตอนเริ่มมาเหมือนผมจะเห็นแกะนะครับ อยู่แถวนี้แหละแต่ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว เจอหมูด้วย ตายซะ นี่ นี่ทีเดียวหลับ ไหนวัววะ อ่ะวัวหาย นี่ไงแกะ ชุบ ดวนเลยนะครับ นี่ตายซะ นี่ โย ทำไมเมื่อกี้มันตีทีเดียวตายวะ แล้วเราก็วิ่งกลับมาที่เดิมนะครับ อ้าว ตาย ตาย แกะจ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร อ้าวแกะไปไหนแล้ววะ ไม่น่าปล่อยทิ้งเลย อ้าวเจอแล้ว ตัดดีกว่านะไว้ชีวิตแกะ มีสี่เอง กะว่าจะทำเตียงนะครับ อ่ะมองหน้าหาเรื่องเหรอ รู้จะไฟ เจอแล้วเจอแล้วสองตัว ตัดดีกว่า ห้าอีก สปาร์ตา มันไม่กินหญ้าวะ กินสิหญ้า หญ้ามีให้กินก็ต้องกิน นี่ตายลาบเลย อ้าวแดกสิ ไม่กิน อ๋อเจอแล้วตัวหนึ่ง ตายแน่ ไม่ไว้ชีวิตแล้ว แกะสปาร์ตา นี่ได้เนื้อด้วยดีนะ ส่วนมันเอาเนื้อมา ไม่ต้องการคนแกะแล้ว ตีเลย ตีนี่เอาเนื้อ โอเคครับ กลับไปหมู่บ้านเดิมกัน อ้าว โย่น้องแกะ อาหารเราก็อยู่รอดเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่บ้านไหนดีเนี่ย เอาเป็น บ้านนี้ดีไหม อะไร ยุ่งนะคุณลุงอังเคิล ไม่เข้าบ้านเหรอ อ้าวแกะนี่หว่า บ้านนี้ไม่ปลอดภัยแล้ว เราต้องอยู่บ้านที่มันเทพๆหน่อย ทำไมบ้านมันเล็กแค่วะ เอ้ยมันจะมืดแล้วนี่หว่า นี่แหละ อยู่บ้านนี่แหละ ไม่มีที่ขุดหินอีก จะค่อยคราฟก็ได้ กี่ทีแล้ว 11 นาทีนะครับ ไป เฮ้ย ยังไม่มีนี่เลยนี่หว่า ที่ขุด คราฟอะไรก่อนดี มันจะมีไม้เยอะแฮะ อ๋อ โอเค เอาบันไดไปต่อเติมข้างล่างนิดนึง นี่ ไฟบั๊ก มันจะบั๊กทำเพื่ออะไร ติดไม่เป็นเหรอ นี่ อันนี้สว่าง อีกทีหนึ่ง หนึ่ง ข้างบนอันหนึ่งนะครับ เรียบร้อย ติดจะเป็นประโยชน์นะ จะได้เกิดประโยชน์ เฮ้ย ตรงนี้หน้ามันทำประตูออกไปจริงๆเลยเว้ย เฮ้ยไม่ต้องทำประตูก็ได้ ทุบแม่งเลย <laughs> เราค่อยเอาหินมานะครับ ครับหีบก่อนนะ อ้าว นั่น เอาหีบวางไว้ตรงนี้ ต้องคราฟเตียงก่อน คราฟเตียง เดี๋ยวคิดว่าผมจะต่อนี้ไปอีกนิดนึงนะครับ นี่ยังไม่ได้เปิด monster นะครับ กากนั้นกระปุกของลาครับ ไปงัดแงะบ้านชาวบ้าน ไปงัดแงะบ้านเขาก่อนแล้วกัน ของงัดหน่อยนะ รู้ว่าหินแบบนี้มันจะ ไม่ขุดก็ได้ ห้ามเหรอห้ามเหรอ ขุดตรงนี้ก็ได้ มาโง่ทำไมวะ มีเตียงก็ไม่นอนนั่น ยังคิดไม่ได้ไงว่าจะนอนตรงไหน นี่แหละนอนแม่งนี้ นอนในเช้านะ เพื่อ อ้าว ไป อุ๊ย ข้าวตาย NPC นี่มันชอบแย่งข้าวเรา ทำไมต้องเจอกาเวลด้วยวะ เกลียดมากเลยกาเวล เฮ้ย ลงไปทำเพื่ออะไรวะ หลบซิของเขาจะงัดแงะบ้าน มันที่ขุดนี้มันขุดยากจุง ฮ่าฮ่า เก็บ อ่ะตัวนี้แม่งอุดก็ได้ อ่ะ มองหน้าหาเรื่องเหรอ อยากขุดความสุขของคน ความสุขของเรานะ บ้านมันไม่ใช่บ้านเราอะ อยู่เย็นเป็นสุขนะ เอา คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับตอนนี้สวัสดีครับ